ต้นนี้ตอบสนองฮอร์โมน ค่อนข้างดีนะครับ เข็มที่สามแล้วนะครับ ผลผลิตก็ยังให้สม่ำเสมอและสูงอยู่นะครับ ถ้วยนี้ถ้วย หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ต้นนี้เจาะไว้เมื่อวานช่วงเย็นนะครับ ตอนนี้สายๆแล้วนะครับ ประมาณเก้าโมงกว่า ก็เวลาไหลไปแล้วประมาณ สิบสอง ชั่วโมง กว่าแล้วนะครับ เกิน สิบสอง ชั่วโมงแล้วแหละนะครับ ผลผลิตก็ยังให้สูงอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นพันธุ์ อาร์ ไอ ที สองห้าหนึ่ง นะครับ ปกติแล้วเข็มที่สามเนี่ยนะครับ ผลผลิตเนี่ยมันมันจะค่อยลดลงนะครับ อย่างเราเติมฮอร์โมนนะครับ อย่างตอนนี้เราเติมฮอร์โมนเนี่ย เจาะครั้งที่หนึ่งนะครับ หลังจากเติมฮอร์โมน หลัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากที่เราเติมเนี่ยเราเจาะเข็มที่หนึ่ง ผลผลิตจะสูงนะครับ เว้นอีกสองวันมาเจาะเข็มที่สอง ผลผลิตก็จะ drop ลงนะครับ เว้นไปอีกสองวันเจาะเข็มที่สาม ผลผลิตก็จะ drop ลงอีกระดับหนึ่งนะครับ แต่ต้นเนี้ย ลดลงแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่สูงนะครับ อย่างสม่ำเสมอนะครับ เป็นที่น่าพอใจนะครับ ผมจะมาบอกเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ ท่านที่อยากให้ทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ สังเกตนะครับ ตอนนี้ไซลิง เดินเข้าไปจนสุดนะครับ ตรงนี้ไม่ได้เกิดเองโดยธรรมชาตินะครับ เมื่อวานตอนที่ผมเจาะ นะครับ เมื่อวานตอนที่ผมเจาะเนี่ย ลักษณะของไซลิงเนี่ยมันจะยืดอยู่อย่างนี้นะครับ ไซลิงจะยืดอยู่อย่างปกติอย่างนี้นะครับ เมื่อวานลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยไซลิงมันจะไม่ยุบลงไปนะครับ เพราะว่า ตอนที่เราเติมฮอร์โมนเอทิลีนเข้าไปเนี่ย การแลกเปลี่ยนก๊าซเนี่ยเปลือกยางก็จะมีการหายใจออกมานะครับคายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับ เข้ามาในระบบ ตัวเอทิลีนก็จะสวนย้อนเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีการหายใจออกเติมก๊าซเข้านะครับ ปริมาตรมันก็จะคงเดิมหรือลดลงนิดหน่อย แต่จะไม่ยุบเข้าไปนะครับ ทีนี้เนี่ยการทำงานของผมคือเข็มที่สามเนี่ยผมเข้ามาปุ๊บเนี่ยผมเจาะ ผมเจาะเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็จะปลดนะครับปลดตรงวาล์วนะครับ ปลดตรงวาล์วก็ได้หรือปลดตรงข้อต่อนี้ก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของเรานะครับ ปลดตรงวาล์วหรือตรงข้อต่อก็ได้นะสมมติผมปลดวาล์วนะครับปลดตรงวาล์วปั๊บนะครับ ผมก็ไล่ลม ไล่เอาอากาศออกนะครับ แล้วผมก็ใส่วาล์วกลับไว้ที่เดิมนะครับ ขลุกขลักนิดนึงนะครับ จริงๆเวลาทำต้องทำสองมือแต่นี่มือหนึ่งผมถือโทรศัพท์อยู่นะครับถ่ายคลิป ผมก็ทำอย่างนี้นะครับไล่ลมเสร็จปุ๊บนะครับนี่คือเข็มที่สามนะครับ ผมจะเข้ามาเจาะ มาพลิกยางออกไปนะครับ เจาะพลิกยางออกไปนะครับ แล้วก็ไล่ลม เพื่ออะไรครับเพื่อที่เวลาเข็มที่ ต่อไปนะครับตอนที่เราเติมก๊าซเนี่ยครบสามเข็มแล้วเนี่ยผมก็เข้ามาผมไม่ต้องไล่ลมแล้วครับผมก็เดินแล้วก็ ใช้กระป๋องก๊าซเนี่ยมาเติมตรงวาล์วได้เลยมันจะทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ ยิ่งถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ทำเนี่ย ชั่วโมงนึงได้ประมาณสี่ร้อยต้นนะครับ แปดร้อยต้นนี่ก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงไม่เกินสามเสร็จแล้วนะครับของการเติมก๊าซก็ไม่ได้ใช้เวลาอะไรมากนะครับ อันนี้ก็คือให้ดูนะครับต้นที่ตอบสนองดีแล้วก็ผมอยากจะให้ดูแผล แผลนี้นะครับ ฟากนี้น่าจะเป็น เมื่อสองปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ปีที่สามเนาะอันนี้เมื่อสองปีที่แล้วนะครับ ฟื้นหมดแล้วนะครับ เปลือกเนี่ยบางต้นนะครับ ที่ผมถ่ายคลิปก่อนหน้าเนี่ย ผมเจาะเข้าไปเลยบริเวณแผลเดิมนะครับ ได้น้ำยางที่เยอะนะครับ ปกติเลยนะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ย เวลาเราเราเห็นแผลแล้วเนี่ย เรา ด้วยความที่เราไม่เคยเห็นไม่คุ้นเคยนะครับ มันก็จะทำให้รู้สึกว่ามันแปลก แต่จริงแล้วเนี่ยการใช้ระบบเจาะเนี่ยลักษณะแผลก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ แผลมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะไม่เหมือนกับการกรีด เดี๋ยวจะให้เทียบดูนะครับ อันนี้ที่เป็นแผลจากการกรีดเห็นไหมครับ กรีดนี่เราเราบาดเปลือกออกไปนะครับ การเติมออกมามันจะเป็นอีกลวดลายหนึ่ง แต่ถ้าเป็นการใช้ระบบเจาะเนี่ยลวดลายก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูแผลเมื่อ ปีที่แล้วนะครับ นี่นะปีที่แล้วผมเจาะฝักนี้นะครับ นี่ไงนะครับนี่ นะครับ แล้วก็ขยับมาเจาะ ด้านนี้นะครับ ไล่ขึ้นมานะครับปึ๊บปึ๊บขึ้นมาถึงตรงนี้ ขึ้นไปถึงข้างบนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ฟื้นแล้วนะครับ และปีนี้ผมก็ใช้เทคนิคใหม่นะครับ เทคนิคนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับ จากการทดลองก็คือผมเจาะต่ำเลย เจาะเปิดต่ำเลยนะครับ ประมาณสักแปดสิบเซนนะครับ ประมาณนี้ ต่ำที่สุดเท่าที่จะก้มได้นะครับ แล้วก็ขยับขึ้นทีละคืบนะครับ หนึ่งครั้งนี่ครั้งที่สามนะครับ เดี๋ยวครั้งที่สี่ผมก็ขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ อาจจะฉลับมาตรงนี้หน่อยนึงนะครับ เพราะว่า แปลงนี้ย้ายต้นเดือนตุลานะครับ ตุลาพฤศจิกานะครับ ก็ประมาณต้นธันวา ประมาณต้นเดือนธันวาก็ต้องย้ายอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สี่ จากธันวาไปอีกประมาณเดือน มกราคมกุมภาก็จะหยุดนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นใบยางก็จะร่วงละนะครับ ก็ปีหนึ่งก็ย้ายประมาณสี่ครั้งแค่นี้ครับ ครั้งหนึ่งก็เสียเวลาย้ายประมาณสามถึงสี่วัน แต่เวลาเจาะครั้งหนึ่งเนี่ยเหมือนอย่างที่เห็นนะครับ นี่เข็มที่สามแล้วนะครับ เห็นไหม ผลผลิตมันก็จะสูง ถ้าเทียบกับการกรีดเนี่ยเหมือนกับการกรีดอยู่ประมาณสัก นู่นละสองมีดนะครับหนึ่งถึงสองมีดละหรือถึงสามมีดด้วยในบางต้นนะครับ เนี่ย ก็ เฉลี่ยแล้วเวลาการติดตั้งการย้ายกระเปาะการเติมฮอร์โมนนะครับ รวมเวลาการเจาะด้วยเนี่ย เวลาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันจะลดลงกว่าการกรีดนะครับ อย่างบางคนกรีดสองวันเว้นวันอย่างเงี้ย เดือนหนึ่งทำยี่สิบวันนะครับ ถ้าเป็นการเจาะเนี่ย ก็เจาะ สองวันเว้นวันนะครับ ก็คือสิบวัน หรือบางทีสามวันก็มีนะครับ เดือนหนึ่งเจาะอยู่เจ็ดแปดวันก็มี เติมฮอร์โมนอยู่สองวันนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณไม่เกินสิบวัน สิบวันหรือสิบสองวันประมาณนี้นะครับ ถ้าเราทำสองกรีดสองพักหนึ่งเราจะทำงานยี่สิบวัน ถ้าเรากรีดวันเว้นวันเราทำงานสิบห้าวัน แต่ก็ใช้การเจาะเนี่ยทำงานไม่เกินสิบสองวัน เวลาทำงานเราลด แต่จะไปเพิ่มในการย้ายจุดก็คือสองเดือนเราก็เสียเวลาสี่วัน ก็แค่นั้นนะครับ อันนี้ก็คือแล้วแต่นะ และอีกอย่างคือเรื่องเงื่อนเวลาปริมาณผลผลิต แล้วก็เรื่องฝีมือ อย่างการกรีดเนี่ย อันนี้คือผลงานของผมเองนะครับ การจะกรีดได้อย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ ถือว่า โอเคแหละ แต่แต่ว่าเวลากรีดเนี่ยมันจะใช้แรงหนึ่งใช้แรงสองคือใช้ฝีมือ ใช้สายตาค่อนข้างเยอะ แล้วก็เวลาทำงานนะครับ ในการที่จะได้ผลผลิตสูงๆเนี่ยเราจะต้องมากรีดช่วง เช้ามืด ช่วงอากาศเย็นนะครับกรีดกลางวันก็ได้ครับก็ออกเหมือนกันแต่มันออกไม่เยอะนะครับ ซึ่งผิดกับการเจาะการเจาะช่วงเวลาไหนก็ได้ออกเยอะเหมือนกัน ไม่แตกต่างกันเวลาไหนก็ได้ครับแต่การกรีดเนี่ยคุณต้องมีเวลา นะครับ ต้องมีเวลาที่มาที่เวลาที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ ถ้ากรีดตอนกลางคืนเนี่ยใช้สายตาค่อนข้างเยอะนะครับ ใช้สายตาค่อนข้างเยอะถ้าพักผ่อนน้อยๆมากรีดเนี่ยโอ้ทรมานมากนะครับ แต่ใช้กับระบบเจาะเนี่ย การทำงานสบายขึ้นเยอะนะครับ ก็ แล้วแต่สะดวกนะครับ ผมก็พยายามถ่ายทอดในในสิ่งที่ผมทำว่าผมทำตัวไหนอะไรยังไง แล้วเป็นยังไงบ้าง ถ่ายทอดออกไป ซึ่งบางคนอาจจะกำลังตัดสินใจอยู่อยากรู้ข้อมูล ผมก็พยายามถ่ายทอดในมุมมองผมที่ทำมาเกือบทุกรูปแบบนะครับ วันนี้ก็ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีประเด็นอะไรใหม่ๆ ก็จะพยายามอัพคลิปเข้าไป ให้ทุกท่านได้รับชมครับผม วันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมครับผม สวัสดีครับ